หน้าตาก็รอ ร้องเพลงกับมวน
เออ
เสียอย่างเดียวแม่งเสือกติดอ่าง
มึงต้องเปิดใจเพราะว่ามึงต้องมีความตั้งใจนะเว้ย
เออมึงฟังมัน
เดี๋ยวกูเทสให้
แม่นมึงฟังมัน
ขั้นตอนที่หนึ่ง ต้องแต่งตัวดูดี
มี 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 มีผัวผัวไหมครับ
บ่บ่มี ไล่แล้ว
ไล่ไล่ครับ
ไปไล่เขาเห็นหยัง
เอ้ยเป็นไรเขาแหมเป็นผู้หญิงดิ เฮ้ย เฮ้ย โจรโจรขโมยกระเป๋าโจรครับโจรโจรขโมยกระเป๋า
โอ้
เอาม้วนม้วน
คือบ่มีรถขี่ไกลหนีนะวะ
มีอยู่บ่แถวนี้
เมียง นั่นเดี๋ยวสงกรานต์มาเงียบเงาเดี๋ยววะ ฮันนี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
อุ้ย
เอ๊ะตายยังนี่
ไม่นางโอกาสดี หน้าร้านกูเลยเพื่อน
เอาจัดตัว
รดน้ำดำหัว
ดำ เออว่ะ
ดำหัวเจ้านี่ตัวเจ้าเท่าก็มู่แม่อยู่นี่แม่
ในวาระดีทีลุกลุกพี่มานั่งนี่มั้ย
ลุก ลุก
เราจะถิ่มเราแย่งอะไร
เราเลยสิล่มเอาไปพวกว่า โอ้ยผมมีผู้สาวผ่านมาบ่ว่าฟังนี่แม่
นี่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 
ฮึดฮึดฮึดเอา
เอา
ฮึด
โอ้ โอ้ยมันมึนตัวดิ
โอ้ย
โอ้
เมื่อนเว้ย
เออ
เอาหน้าเจ้าไปเลยยังล่ะ ฮะ
เอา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  ตัวหน้าลำหัว เอา
ลำบากเราเกิดมาเป็นไอ้ของกูเนี่ย
เอา
เอา
เอาเอาเอา
เมื่อนี้เมื่อสันวันดีอันนี้นี่อยู่หน้าร้านข่อยเลยนี่
เออเอา ลั่นไม่ดินี่
อิชิตัน
อืม
อืมบ่แม่นแม่กูบ่อยู่
อืม
ผมเปิดแท่นซื่อนี่แหละเอามือมา เอา ขอให้เจ้าหายไปไว
เอา
ครับเงยหน้าขึ้น
อืม
เงยหน้าขึ้นล่างเนี่ยมันเลอะน่ะนะ
เออโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ มึงก็ได้เอา
บอกกูไปล่มซื่อๆดอก
หลอนไป เอา
เอาขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรง
เออ
ร่ำร่ำรวยๆเด้อลูกพี่เด้อ เห็นยัง
ไปยังอีบ้านนี่
เฮ็ดยังก็ขอให้ มีความสุขความเจริญ
เดี๋ยวกูขอเลย
เอาชีวิตจะได้ เอาคืนเอี้ยยะเอี้ยนขักหลาย กูตีแล้วเลยบ่วะ
อย่าไปหาเห็ดแล้ว เอา เอาเอา เอาเอา เอาถือเอาไอ้ เอาหดน้ำให้ลูกให้หลานเนี่ยไอ้ถือเอาถือเอา
เอา เอาหัวน้ำรั่วหลานได้เร็ว
เออ เออถือเอา
เอาอวยพรหน่อยก่อน ว่าอย่างนะ
เอา โอ้ย โอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
เออ
อ้าว
เรียบร้อยแล้วไปวัดแล้ว
ล่างนะ โอ้ย
น้ำลูกกูเนี่ย
เฮ้ยกูขายของอยู่นี่
เอาเป้าขาย
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว
ดาวว่า ไม่ดื้อวะ
หนูเอาอิชิตันขวดนึงค่ะ
จัดไปนี่อิชิตันขวดเหลืองรสน้ำผึ้งผสมมะนาวชงจากใบชาเขียวคุณภาพสูง ผสมผสานน้ำผึ้งและมะนาวได้รสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวและกลิ่นหอม ขวดนี้อร่อยสุดๆเป็นรสชาติยอดนิยม อันดับหนึ่งครับผมคุณภาพดีที่สุดครับครับ อ้าวเอาไปลอง
ขอกินฟรีได้ไหมคะ
โอ้ย ไป
เฮ้ยน้องก็พูดพ่อด้วย จะมากินพวงกินฟรียังไงขนาดเพื่อนพี่พี่ยังไม่กินเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ไงประโยคมันอย่างนี้ไม่ได้อะไรมัน
เออ
แค่กัน
เออเจ๊กูจะขาด ขออย่าปวดแน่ ปวดแน่
อะไรบอกฉันมึงจะนั่งหรอก
พี่ไม่เล่นน้ำสงกรานต์หรอคะ
กินหรอกกับข้าวหมอ
สงกรานต์ปีนี้ พี่ไม่มีที่ไป เลยมานั่งเหงาใจ อยู่ที่ลาน อยู่ที่แดน
แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่ออา หน้าตาไม่ค่อยดี แต่เป็นนักดนตรี อยู่กับเพื่อนสี่คน
พี่พูดเฉยๆก็ได้นะคะไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ค่ะ
แล้วแล้วแล้ว แล้วน้องน้อง น้องเขาไปเล่นเล่นเล่นที่ไหนครับ
อ๋อ หนูเล่นกับเพื่อนค่ะเล่นไกลเลย ไกลมากเลยค่ะ
พี่ พี่พี่
ไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนูไปละ
กูยังกูยังกูพูดไม่จบ
ว่าต้องพูดมันจบมึงบอกมันสัตว์ก่อนนะบักกล้วย บักกลางบักกล้วยเอ้ย
เฮ้ย
หน้าตาก็รอ ร้องเพลงกับมวน
เออ
เสียอย่างเดียวแม่งเสือกติดอ่าง
เออก็พูดพูดไหนสงกัน
บักข่อยเอ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้หนังสือ
มันบอก
มึงอะไร
เอา
มึงนะ มึงเงือดไรเห็นแล้วเขาไปแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยว กูก็เปิด กูก็เปิดเปิดเปิดใจอยู่เลย แต่แต่แต่สาวกู กูให้โอกาสกู มึงต้องเปิดใจดอกเปิดลิ้นมึงให้มันได้ก่อนน่ะนะเบ้าให้มันชัดก่อนน่ะบักเด่น งัดออก
เอาเหล็กมาดู
กูเงือดไรเว้ย
มึงต้องเปิดใจเพราะว่ามึงต้องมีความตั้งใจนะเว้ย
เออมึงฟังมัน
เดี๋ยวกูเทสให้
แม่นมึงฟังมัน
ขั้นตอนที่หนึ่ง ต้องแต่งตัวดูดี
นี่คือแบบพวกกูสองคน
smart ปราดเปรียว หล่อเท่ ให้ผู้สาวเหลียว
เฮ้ยเจ้านี่
พุ่งเป้า เฮ้ย ตั้งใจ
มึงมาใส่ โอ้ โอ้ย
เออ
โอ้ยบักอ่างเอ้ย
อุ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหักหนามัน
เหลี่ยมเตียนกว่ากู
เบิ่งสักก่อนเบิ่งสัก
สวัสดีครับ ขอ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 นั่ง นั่งเดี๋ยวบอกบอกครับ นั่งเด้อครับ ผู้ ผู้ผู้ผู้สาวเสียงครับ
เอิ่ม อ้ออ่อมชื่ออ่อม
มี มีมี มี มี มีผัวผัวไปครับ
บอบ่มีบ่มี เดี๋ยว
เป็นเป็น
ขอโทษลูกพี่
เป็น เป็นยังครับ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวมาจ่ายเงินเด้อ เดี๋ยวมาจ่ายเงิน
สาม
บักซะ
ไม่ยัง
โปรเวิร์ก เพื่อน
งั้นหน่อยก่อน เพื่อน
เป็น เป็นยังเพื่อน
เอิ้นรถโรงพยาบาลให้กู
เมื่อยังเพื่อน เป็นยัง
ตัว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 คันเพีย
เมื่อยังเพื่อน ฮะ
พากูกลับ
ไปไหน
กูหายใจบ่อิ่ม
เอาไอ้สาธิตก่อนนะ มึงไปหนัง
เออ เออโอ้ยอย่ามา ปักซ้ำ
มันมันเหม็น
มึงเอาปลาแดกกี่เสียบเนี่ย ข้อที่สอง
เออบอกมันไป
มึงเบิ่งไอ้สาธิตเป็นตัวอย่าง
เบิ่งด้วยล่ะด้านแจ็คตัวแล้วน่ะ
ข้อที่สองนี่เลยนี่ต้องผู้ชายคนนี้เลย ต้องหัดเป็นผู้ชายสไตล์แบด
เข็มขัดกับใจบักเวียน
ๆโอ้ นี่ละจังแบด
เออนี่ละ
มึงดูเด็กปั้น
บัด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  บัดบัดดีครับ ผู้ผู้ผู้สาวซื้อ ซื้อ อีหยังครับ
ชื่อสวยค่ะ
สสสวยอีหลีครับ ขอขอขอเฟซอ่าทั้งสามได้ได้ได้ ได้บ่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอาแบดแบด
แบดก็นี่แบด
แบดกูนี้
แบดแบดแบดกว่านี้
เออ
โมผสม
ผู้ผู้ผู้สาวทั้งสามครับ ตีน้ำผมบ่ครับ
บัก บักข่อยเอ้ย
ป๋าป๋า เช็คบิลแน่
ไปด่า
มันบ่มันมันบ่ได้บ่
มันบ่ได้
มึง หุบปากมึงดูไอ้กู
เก็บเงินแน่
ลูกพี่
ไป
ย่างไป
โชว์
โชว์เข้าไป
โชว์
ใส่อีก
สองพันเจ็ดสิบ
เออจังเอา
โชว์ไปโชว์เข้าไป
จังเอาเนาะ
มันไปไหน
เออ นี่เปลือกไหล
ผู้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 สาวครับบ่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 ตีน้ำผมก่อนบ่ครับ
ตีพองว่ะกีบผู้หญิงอะไรไปหาตีถามตีเขาบอกเว้น โอ้ยกูละอุกอังเอา
มันมันบ่ได้บ่เพื่อน
หลักสูตรใดของมึงนี่
เออ
มันมาไล่มันมาไล่
เออ
มันเป็นสิเบิดบ้านเลยที่ผู้สาวนี่
ปุ่นไปละปุ่นย่างอ่อนๆละปุ่น คือรถตามรอบไปละ
มึงมึงสิให้กูถะถะ ถะถามว่าจังใด
ถามมาจังไหนพี่
ผู้สาว มีเขาคือถาม
นี่ มันต้องอย่างนี้
กลัวเขาไปหามูไหมล่ะนอกจากสองคน ไปเรียนน้ำบ้านอื่นไหมเขาไป
กูมีสองคนนี่กูรู้สึกว่า ออกซิเจนในร่างกายกูบ่ค่อยมีว่ะ กูหายใจบ่อิ่มไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยพาไป กินนี่ก่อน
จะแม่นบ่ได้หนังสือครับ ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวบ่ต้องแดกมาแล้วหกโมงมากลับลูกชุงลูกชิ้นบ่ต้องแดก
บ่
งู
บ่
มึงเอาแล้วกลับน้ำ บักอ้างทั้งสองคนเลยน่ะ ถือกได้เหยียกกูนั่นน่ะ เนี่ยไว้ก่อนเดี๋ยวก็ถือก
เฮ้ย
เนี่ย
ฮะ
ผมผม
เส้นไปก่อนเส้นไปก่อน
มาหนีมาหลังสวยมาหนีมา
บ่เส้นไปก่อน เส้นไปก่อน
อ่ะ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 จ่ายไปเด้อ
ข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญนี่ดูเขาเป็นตัวอย่างผู้ชายสายเปย์
เออ แม่นครับผม กูนี่เปย์ทุกคน
เอ้ย บ่ว่าแล้วนะ
กูบ่มีเงิน
นี่มึงอยู่กับใคร
บักอ่างเอ้ยมึงเห็นว่านี่ร้านกูนี่อิชิตันเนี่ย
เออ
มันกูบ่มีเงินกูสิเปิดได้ไง
แม่นหันมายืมเขามาก่อนน่ะ
เออแล้วเพื่อน
เอาก่อน
อืม เสาชีวิต
หนูเอาอิชิตันขวดม่วงรสองุ่นเคียวโฮขวดหนึ่งค่ะ
เอาไปคนหนึ่ง
เราเอาเงินเคี้ยวหูแล้วก่อนัแล้วกูสิบอก
คร บ
หอยซ้ำ ต้องเป็น สายปี มึงรู้จักบ่นี่
แต่แต่ กูบ่มีเงิน
กูต้องอธิบายให้มึงจังใด การเป็นสายเปย์บ่ต้องใส่เงิน
จังได
มึงจะไปกลัวอะไรหมู่เฮาเป็นเจ้าของกิจการนะโว้ย
พี่สีเสียหีมัน
มัน มันสิซอย ซอยกูบ่
ซอยเฮ้ยเป็นเพื่อนกันนะเว้ย ไปก่อนเขาสิไปนั่น ดู ตั้งใจ ไป
ลุกขึ้นมา
วัด วัดวัดดีครับเฮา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 พอพอกันสองสองรอบแล้วครับ สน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 ใจผม เลี้ยงน้ำบ่ครับ
งั้นหนูเอาลังหนึ่งเลยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้เสมอเพื่อเพื่อเพื่อ
มันต้องแบบนี้สิว่าเพียน
เพื่อน้องครับ
ของแท้อีหลีบ่
โอเค
เอาเอาเอาไปเลยครับ
หนูเอาไปเลยนะคะ
ฟิว ขอ
ขอขอนะ
เส้นไปก่อน
ฮะ
เส้นไปก่อน
อีกคำหนึ่ง
กูกูกูขอเส้นไปก่อน
เส้นหัสแตกบ่
เฮ้ย
ถ้าพี่กายเงินยี่สิบบาทท่านในเครื่องกูอยู่นี่
หนูไม่เอาแล้วค่ะพี่ ถ้าพี่ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรค่ะ
เอา
โอ้
ใจเย็น เพื่อนผม มีเงิน แต่เพื่อนผมลืมไว้บ้านเฉยๆโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา
โอ้ ย เศร้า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 
ก็เลยจะเอาของเพื่อนก่อน
เศร้า
ได้ไหมเพื่อนอยู่
บ่ได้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  ของซื้อของขายมันเซ็นบ่ได้ดอกเพื่อน
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูเอาขวดเดียวก็พอแล้วขอบคุณนะคะ
บ่
ไปไปไป
บ่เอาบ่เอาอีหลี
มึงอย่าไปคาดหวังกับอย่างอีหยังหลายอย่างหลายกูบอกมึงทำนี่ล่ะ ความห่างอ่ะกับมันสิมาน่ะ มันไม่จำเป็นต้องหาดอกเพราะว่าการกินต้มไก่นี่มันเสียแต่มึงแซ่บตลอดเวลา
มาแบบใดมาต้มไก่นี่
กูหาใครอิชิตันกูดีกว่า
เดี๋ยวกูยิงเอิ่นคนก่อน
ให้อายฮักเจ้าได้บ่คำแพงอีลาแก้มแดงอ่องตองหากใจของเจ้ายังว่างถ้ายังบ่มีเจ้าของก็อยากให้เจ้า
มาเงียบครับแก
เพี้ยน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 
พี่คะขอเติมน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณ
ไล่ไล่ครับ
เป็นไรเขาเห็นหยัง
เอ้ยเป็นไรเขาแหมเป็นผู้หญิงดิ
เป็นไร
เจ้าตัวว่าไล่ครับ
เออ
ไล่ครับ
มึงนี่หนามีพิรุธว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โจรโจรขโมยกระเป๋าโจรครับโจรโจรขโมยกระเป๋า
โจรขโมยกระเป๋าครับ
พี่โจรครับ
โจร
โจรพี่
มาทันเหรอ
กระเป๋าพี่เหรอ กระเป๋าพี่ไหม
กระเป๋าหนู
เออโอเคไปเอาต่อ
บ่แม่บ่แม่บ่แม่ของร้านบ่
บ่บ่แม่ของเขา
เลี้ยงได้ป่ะเนี่ย
ทำไงพี่
บ่เป็นหยัง
ช่วยหน่อย
เฮ้ย
ฮะ
บักสามเรียนไปแล้ว
บักอ้างอะนะ
แม่นมึงว่ามันขี่ได้ปะ
กลัวได้อยู่ปะ เฮ้ยพี่พี่พี่ จ่ายตังค์ด้วยครับ
ของซื้อของขายครับ
ของซื้อของขายพี่
จ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
ไล่วัดปี
คนมีน้ำใจ
เอาพี่หอมแก้มพี่ชายผมก่อน
ได้ไหมอ๋อ
เอาได้ไหมล่ะ
อ๋อได้ไหมอ๋อ
หัวหัวหาเมียยังไง ปืนฉีดปากเลย เดี๋ยวมันก็มาพี่ไม่ต้องไอ้ไม่ต้องเดือดเดือดร้อนหรอก ผมเฝ้าร้านอยู่นั่นมาแล้ว
โอ้ย
เชฟ
เฮ้ย
ได้มาด้วยอ่ะ
มึงมีหลักเงินเขาได้นี่ จากเป็นโจรเก่า
ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์วิ่งไปเอามาให้อ่ะ น่ารักจัง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ตั้งบักสิบบาทแม่ในกระเป๋าไง
จริงๆในนี้ไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็กระเป๋าก็เป็นรอยๆอ่ะเหนื่อยไหมหอบปะ
เหนื่อยครับ ขายของทั้งวัน อีกแล้วน้ำคุยแล้ว
แม่น
ขอขวดไม่ได้เหรอวิ่งก็ขี้เกียจไปวิ่งเนี่ย
เมียกูบ่มีเงินเขาล้านหรอก ทั้งเจียนทั้งเงินไหนพี่อยู่นี่
มันท่านเห็นแบ่ง
บ่กูท่านได้เงินจักเจียอยู่ของกูจิเบิดแล้ว
ไง สดชื่นปะ
เจ๊
เขาถามเขาบอกน้ำเขาในที่บักนี้ก็ได้
อุตส่าห์วิ่งไปเอาให้ขนาดนี้ให้เราเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนได้ไหม
ได้ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ไม่ใช่พี่ค่ะ คนนี้ค่ะ ไปกินข้าวกันโอเคเปล่า
มันก็เพื่อนผมอยู่ดีแหละ
เออก็ไปส่งมันมันขี่รถไม่เป็นนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ไปสามได้ไหมล่ะที่ห้องผมมีไพ่อยู่
มามุกนี้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวขี่แทน ไปบอลซ้อนท้าย
เฮ้ย
มึงอ่ะสิตายย้อนผู้หญิง
อืม
กูบอกไว้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม มัน บ่หักมูดอก
เออ มันหักหีมันหักแม่มันบักนี่
นี่ละสู่ ความยิ่งใหญ่ของความกล้า เมื่อถึงเวลา ธรรมชาติสิคัดสรรมาให้เฮาเอง สนับสนุนโดยอิชิตันรสน้ำผึ้งมะนาว
สุดยอดเพื่อน
และอิชิตันรสองุ่นเกียวโฮ
สาธุไอ้เป็นพรีเซนเตอร์นะแม่วะกับมึงเนาะสองคนเนาะเพื่อนเนาะถือป้ายไหม
อืม
อยู่
ไปอยู่ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่สระบุรีไหมถือป้ายอย่างงี้ไหม
สระบุรี
นี่ไหมสองคนไหม ขึ้นนะแม่วะขึ้นขึ้น
เลยเรียกก่อน
ยืนกอดข้อกันไป เขากูนะแม่วะ
เนาะเขาได้เนาะสาธุ
เออสาธุ
ไป เก็บของเพื่อนหกทุ่มมานี่บ่พอกลับหรอบ่
ฮะ
พอกลับเลยดิหกทุ่มมาดิ
ไปที่ล่ะ
ไปเอาไว้นี่ละบ่มีโจรดอก
คุณไปกินข้าวแล้วคุณ
น้ำไปเบิ่งบ่มันไปร้านใด
ไปบ่ล่ะ เอา
เอา
จะมานอนนั่งยังอยู่นี่ลูกพี่
แม่มเดี๋ยวจะเอาเราไปทอดนี่นี่เลย
ไปสูบพากันไปก่อนเดี๋ยวกูปิดปิดร้าน
นี่ทีมชีให้กูเดียว
เอาก็ร้านบ่มีคนเบิ่งเมียมึงไปไหน เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพี่ ต้นขาสั่น เอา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 เคยขึ้นเจาะ
ยังอีบัน โดน
เจาะโดนเจาะ
เจาะโดนไงมาหลายคนกระตามจาง
เจาะเจาะเจาะ แม่งขยันเก็บซะด้วยนะ เออไปลูกพี่ยัง
ไปพี่สา
ได้ อาปากเรา
ฮะตามหารักแท้ พี่ทางไปเงินที่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้แล้ว
ไปทางไหน
พาเราไปตรวจกระดูกหมอเลี้ยงเด็ดแน่นี่ไป
ไปหาหมอเรื่องเดียดไปลูกพี่ไป
หาหมอเลี้ยงเด็ดได้ไป
คุณหมอ
คุณหมอเบิ่งไอ้ผมแน่นี่
คลินิกกระดูก